สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ใหม่มาชวนทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอร่อยอร่อยแบบนี้แม่จะบอกหมดเลยตั้งแต่การทำเนื้อเปื่อยจนถึงก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะวิธีทำไม่ยุ่งยากเนาะเดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์จะชวนทำเนื้อเปื่อยค่ะ เมย์ได้เนื้อ3ชั้นวัวมานะคะคุณผู้ชมนี่ เราล้างสะอาดแล้วนะเมย์จะต้มลวกเขาก่อนคุณผู้ชม ใส่ในหม้อน้ำเดือดเนี่ยนะคะ กดให้ชมเนาะ ลวกเขาสัก5 นาทีนะคะคือรอเดือดอีกครั้งค่ะก็โอเคละ นี่ค่ะน้ำเดือดดีอยู่เนาะ เมย์ก็จะพอแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วลวกเฉยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งน้ำนะคะ ใส่เครื่องต้มเปื่อยลงไปนะคะ1ห่อ ใส่ทั้งหมดเลย ใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ใส่ประมาณสัก2ช้อนเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะคะคุณผู้ชม1ช้อน ใส่เกลือนะคะ1ช้อนไม่ต้องเต็มนะครึ่งช้อนกว่าๆนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ประมาณ1ช้อน2ช้อนค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีนะคะ ประมาณ2ช้อน แล้วแต่ความเข้มของสีที่เราชอบเนาะ ใส่พริกไทยดำนะคะ ใส่กระเทียมทุบค่ะ จากนั้นเอาเนื้อเรานะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อประมาณอันนี้2กิโลนะแม่ซื้อมาเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะเคี่ยวให้เขาเปื่อยเลย แม่จะ ย่นเวลาเนาะจะใช้หม้อแรงดันนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเคี่ยวไปสัก 30 นาทีหรือ 40 นาทีให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมแม่ก็ปิดไฟได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ จนหม้อเขาเปิดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อไปหั่นกันนะคะ เราก็จะมาหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันก็ยังร้อนอยู่นะคุณผู้ชม แต่ไม่จะหั่นเลยเพราะเดี๋ยวเราจะกินเลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชิ้นเล็ก อันที่เป็นชิ้นใหญ่น่าจะเหนียวกว่านี้นะ หั่นแล้วก็เทใส่หม้ออันเดิมนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวต้มเคี่ยวเขาไปต่อนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องในนะคะ เครื่องในวัวเนาะ อันนี้เมย์ซื้อมาจากแมคโครนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาลวกเหมือนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ในหม้อต้มเนื้อเปื่อยเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะเคี่ยวให้เปื่อยอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่เบาไฟแป๊บหนึ่ง นะคะแต่ว่าเราจะต้องมาชิมรสก่อนนะ ให้รสชาติเขาได้ที่ก่อน เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อนนะ เขาเดือดดีแล้วแหละ โอเคเลย เหลือแค่เพิ่มสีสันนะคะ เนี่ยซีอิ๊วดำเราไม่ต้องรีบใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังได้ ถ้าดำเกินไปก็จะไม่สวยเนาะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมัน เนื้อตุ๋นนะมันก็จะต้องมีสีแบบเข้มข้นสวยๆหน่อยเนาะ นี่จ้า รสชาตินะคะ ให้เขาเป็นมีรสแบบว่าความนัวความอร่อยเนาะ แล้วก็มีเค็มติดนิดๆนะคะ ไม่ต้อง แล้วก็หวานอะแค่ให้ออกหวานนิดหน่อยพอ เพราะว่าการกินก๋วยเตี๋ยวบางคนไม่กินหวานใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นน้ำต้มเนื้อเปื่อยของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ก็จะเคี่ยว โดยใช้หม้อแรงดันอย่างเดิมนะ จะปิดฝาเคี่ยวต่ออีก 20 นาทีค่ะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเคี่ยวต่อเนาะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะมาทำอีกส่วนที่สำคัญนะคะ คือการเจียวกระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปเลย จากนั้นใส่กระเทียมลงไปนะคะ กวาดเลยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ กระเทียมเจียวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย น้ำมันน้อยน้ำมันเยอะแล้วแต่เราเลยนะ แต่ว่าความเหลืองเนี่ยจะต้องไม่ให้เขาไหม้ให้เขาเหลืองพอดีเนาะ ตอนนี้ใช้ไฟกลางเกือบแรงได้ ข้างๆแม่เอกเคี่ยวเนื้อนะคะ อาจจะมี เสียงรบกวนหน่อยเนาะของหม้อแรงดัน เท่านี้ค่ะพอละ เพราะว่าเรายังแช่เขาอยู่ในกระทะอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเอาถ้วยใส่เนาะ เดี๋ยวเขาจะร้อนต่อนะ มันจะเข้มกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ก็โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องอื่นกันเลยค่ะ นี่นะ ผักเครื่องหอมของเมย์ก็จะมีต้นหอม มีใบขึ้นช่าย แล้วก็ใบผักชีใบยาวนะคะ เก็บจากสวนเราเลยค่ะ นี่นะคะ ผักก็ใช้ผักบุ้งในสวนของเราเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม นี่ก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็ตั้งน้ำเลยค่ะ กระทะเราที่เจียวกระเทียมใช่ไหม นี่เลยเอาน้ำกลั้วกระเทียมออก ใส่หม้อน้ำซุปได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำล้างครกนะคะ ครกที่เราตำกระเทียมอะค่ะ เพราะว่าความหอมของกระเทียมก็ยังติดอยู่ที่ครกเราเนาะ นี่ค่ะ ใส่พริกไทยหน่อยนะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำซุปเราเนี่ยจะต้องอร่อยด้วยนะคะคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวถึงจะอร่อยนะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ช้อนครึ่ง ช้อนที่เราตักข้าวนี่แหละค่ะ ใส่เกลือหยิบมือนึงนะคะ ซีอิ๊วขาว ผงชูรสหน่อยค่ะไม่ต้องมากนะเพราะเดี๋ยวเราใส่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่ที่เราต้องการเลยผงชูรสเนี่ยนะ นี่ก็รอเดือดค่ะคุณผู้ชม แม่เอใส่กระเทียมทุบกับรากผักชีทุบลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปเราก็ใช้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะความนัวของเขา โอเคเดี๋ยวเราก็ กินกันได้เลยค่ะ ซีอิ๊วดำหวานในนั้นขวดใหญ่ เห็นไหม
อยู่
ที่ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยมาก มาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่หนูกินในข้าวมันไก่อะ
ยังไม่หยุด
เนี่ยคุณผู้ชมน้ำซุปเราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเนื้อตุ๋นนะคะของเมย์ที่เคี่ยวอีกรอบนึงก็ได้ที่แล้วค่ะ น่ากินไหมคะเนื้อเปื่อยของแม่เอ๋ นุ่มๆเลยนะคะ ก็ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือจะทำเกาเหลาก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเลยนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอเคเราทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ นี่ค่ะเส้นหมี่นะคะแม่ใช้หมี่แห้งอะค่ะแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะเขาจะได้เส้นนุ่มๆแบบนี้นะอันนี้ครึ่งซองนะคะ นี่นะคะแม่เอามาครึ่งหนึ่ง มันจะมีสองอันใช่ไหมเอามาครึ่งหนึ่งที่มาแช่นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะมีเส้นแบบนี้นะคะที่แม่ใช้วันนี้เนาะ จะเหมือนเส้นหมี่หยกหมี่เหลืองนะคะ แล้วก็ มาม่าแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ก็แล้วแต่ลูกๆจะกินเนาะแล้วแต่บ้านใครกินแบบไหนนะ โอเคเมย์ก็จะลวกเลยนะ ชามแรกจะเป็นเส้นหมี่หยกนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เราลวกผักก่อนนะคะ ผักใช้มากใช้น้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ นี่ค่ะพอเขาสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะไม่ต้องให้เละมากนะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องเลย ผักชีหอมๆของเรานะคะ ขึ้นช่ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีนะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย นี่ค่ะซีอิ๊วหวานนะคะสำหรับ ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทีนี้ก็เนื้อเปื่อยๆของเราเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เนื้อเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะคะ เปื่อยๆเด้งๆเลยค่ะเครื่องนี้ไม่ต้องเอานะออก ไว้เขายังหอมอยู่ในหม้อนะคะ เดี๋ยวนะเมย์จะเอา เครื่องในใส่ด้วยเนาะ นี่ค่ะ เราทำกินเองคุณผู้ชมใส่ได้เต็มที่เลยค่ะเนื้อ ใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะน้ำเนื้อเปื่อยเนี่ยอร่อย นี่ค่ะ จุกๆ ท้ายนะคะใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ นี่เมย์จะใส่พริกป่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะโอเคเดี๋ยวไปใส่น้ำซุปกันเลย นี่ค่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะคุณผู้ชมก็จะได้แล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะก็จะได้เส้นหมี่หยกเนื้อเปื่อยนะคะหน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยง่ายๆเลยเนาะใครจะใช้เส้นอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เมย์ก็ทำให้ดูเป็นไกด์เนาะถ้าชอบคลิปของพวกเรานะเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ